สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้นะฮะ Siam Channel จะพาทุกท่านมาดูเหรียญ ราคา 8,000 บาทนะครับหากเป็นสภาพใหม่ๆ UNC นั่นเองครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ดูให้ดีนะครับเพื่อนๆครับนะครับใครที่นะครับมีเหรียญ5บาทในปีพ.ศ.ที่เราจะพูดถึงกับเพื่อนๆดังต่อไปนี้นะครับหากท่านดูไม่ดีนั้นนะครับอาจจะโดนนะครับเรียกว่านะครับเสียโอกาสนะครับในส่วนของหาเหรียญราคาแพงมาขายให้เรานั่นเองครับ
ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Siam Channel ด้วยนะครับ
ใครที่มีเหรียญ5บาทนะครับที่เราจะพูดถึงดังต่อไปนี้เพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับเหรียญ5บาทในส่วนของนะฮะของในหลวงรัชกาลที่9นั้นนะครับด้านหน้าเนี่ยนะฮะจะมีนะครับเรียกว่าพระบรมรูปนะฮะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่9จะมีพระนามของพระองค์ท่านอยู่ฝั่งซ้ายคือภูมิพลอดุลยเดชนะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็นะครับมีคำว่ารัชกาลที่9ครับ เป็นเหรียญปีอะไรนะครับเป็นขอบเฟืองแบบนี้นะฮะดูดีนะครับขอบเฟืองดูดีนะครับนี่ฮะดูดีมากๆเลยเหรียญนี้นะครับต้องบอกว่าเหรียญนี้ Siam Channel เดินทางนะครับมารับกับเพื่อนๆนั่นเองนะครับแต่ปรากฏว่านะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่นะครับเรานั้น นะครับไม่ได้ต้องการนะครับเพราะอะไรเราถึงไม่ต้องการเหรียญนี้นะครับ นะฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูให้ดีนะครับเหรียญนี้นะครับผมต้องบอกไว้เลยว่านี่ครับถ้าเป็นของแท้นั้นผมรับแน่นอนนะฮะสภาพแบบนี้ไม่ต่ำกว่า 4,000 บาทนะครับถ้าเป็นสภาพแบบนี้นะครับถ้าเป็นสภาพใหม่ๆเหรียญนี้ผมจะรับสูงถึงนะครับ 8,000 บาทนะครับเพื่อนๆสังเกตดูตามที่ Siam Channel บอกนะครับเพื่อนๆครับดูให้ดีนะครับด้านหลังของเหรียญ5บาทนี่แหละนะครับด้านหลังจะเป็นนะครับวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามครับมีคำว่าประเทศไทย มีคำว่า5บาทบอกราคาด้านล่างนะครับพ.ศ.ที่เราจะพูดถึงคือพ.ศ. 2540 ครับ เนี่ยฮะเหรียญนี้นะครับที่ทำให้ผมเดินทางมานะครับรับกับเพื่อนๆนะครับแต่ปรากฏว่านะครับไม่ใช่สเปคที่เราต้องการนะครับเพื่อนๆครับเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญ5บาทนี้นะครับ ในปี 2540 นี้นะครับ นะฮะคือขบวนการผลิตนี้ไม่เยอะนะครับอยู่ที่นะครับ1,600 เหรียญเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดนักสะสมมากแต่ทำไมเหรียญนี้ Siam Channel ถึงไม่ต้องการนะครับถ้าเป็นของแท้นั้นผมนะฮะต้องการแน่นอนนะครับเพื่อนๆมาสังเกตดูจุดที่ผมจะบอกกับเพื่อนๆนะครับ ว่าจุดไหนแท้จุดไหนเทียมนะครับเพื่อนๆใครมีเหรียญ5บาทนะฮะปี 2540 สังเกตดูตามจุดที่ผมบอกนะครับ ถ้าตรงสเปคที่ผมต้องการนะครับผมรับซื้อนะครับสภาพแบบนี้ผมก็ซื้อนะครับไม่ต่ำกว่า 4,000 บาทขึ้นไป นะครับถ้าเป็นสภาพใหม่ๆมา UNC มา 8,000 บาทครับผมจะซื้อนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ปกติเนี่ยนะครับเหรียญนะฮะปี 2540 เนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับบริเวณนี้นะฮะจุดแรกที่ควรดูนะครับ ก็คือนะครับจะมีเรียกว่านะครับขีดกระเบื้องอยู่ในเนี้ยนะฮะ ซึ่งเหรียญนี้มีขีดกระเบื้องนะครับส่วนเหรียญที่ เราต้องการนั้นจะไม่มีขีดกระเบื้องอยู่ในม้วนของเลข5นะครับ แล้วก็เนี่ยฮะอยู่หลังเลข5อยู่ตรงนี้นะครับจะไม่มีขีดนะฮะที่เราต้องการนะครับ แล้วก็จุดนี้ด้วยนะฮะจุดนี้ด้วยนะครับจุดที่เป็นนะครับบอใบไม้เนี่ยนะฮะ นี่ฮะถ้าเอียงเหรียญเนี่ยเหรียญนี้จะมีขีดเห็นไหมฮะทั้งข้างหน้าแล้วก็ ด้านหลังนะฮะตรงนี้ต้องไม่มีขีดกระเบื้องนะฮะที่เราต้องการ นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ต้องไม่มีตรงนี้ก็ต้องไม่มีนะฮะ นี่คือสิ่งที่เราต้องการนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญแท้เหรียญนี้เราซื้อ นะครับกับเพื่อนๆไม่ต่ำกว่า 4,000 นะครับเรามาดูจุดอีกจุดหนึ่งที่เราสังเกตได้คือนะครับคำว่าพศนี่แหละนะครับเพื่อนๆคือพศ 2540 ครับ นะฮะ เพื่อนๆสังเกตดูสิครับพอเราเอียงเหรียญแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับระวังนิดนึงนะครับโดยเฉพาะนักสะสมมือใหม่ เพื่อนๆสังเกตดูเลข5เนี่ยฮะตรงนี้นะฮะ นะครับตรงนี้เห็นไหมฮะเลข5จะเป็นมีม้วนเห็นไหมครับ นี่ฮะจะเป็นแบบนี้เลข4เนี่ย จะออกมาแบบนี้เห็นไหมฮะแต่ปรากฏว่านะครับถ้าเราสังเกตดูดีๆสิครับเพื่อนๆสังเกตดูสิครับ เหรียญนี้เนี่ยนะฮะผมมั่นใจว่าเป็นเหรียญปี 2550 ครับไม่ใช่ 2540 ที่เราต้องการ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับนี่ฮะเหมือนโดนรอยเจียฮะ เห็นไหมครับ เห็นเป็นรอยเจียของอาจจะเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะครับ เนื่องจากว่าเพื่อนๆเป็นพ่อค้านะฮะ แม่ค้าขายของชำนะฮะก็คือนะครับเนี่ยมันจะเป็นนะครับเรียกว่าตรงนี้เนี่ยจะหลุดออกไปนะฮะที่เป็นม้วนของเลข5มันเลยกลายเป็นคล้ายๆเลข4แต่ถ้าถ่ายรูปมาแบบนี้อ่ะ สมมุติว่าถ่ายรูปมานะครับถ่ายรูปมาส่งมาหา Siam Channel แบบนี้นะครับก็จะดูเหมือนเลข4มากเลยนะครับแต่ถ้าเรามาดูเหรียญจริงแล้วเนี่ยนี่ฮะ ปรากฏว่าตรงนี้เนี่ยไม่ใช่เลข4นะครับเพื่อนๆครับเป็นเลข5นะฮะ นี่ครับดูให้ดีก่อนนะครับเพื่อนๆนักสะสมครับ เป็นเลข5นะฮะที่โดนเจียหรืออาจจะอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็ไม่เชื่อว่าเพื่อนๆเราจะทำหรอกนะครับแต่ว่าด้วยที่มีลูกค้าเอามาขายที่ร้านของเขานะครับเขาดูคลิป Siam Channel ตลอดนะครับว่าปี 2540 นะครับเรารับซื้อราคาแพงเขาเลยนะฮะให้ Siam Channel เดินทางมานี่ครับนี่ฮะนี่ครับเห็นไหมครับนี่คือเลข5นะครับไม่ใช่เลข4นะเพื่อนๆนะเอียงดูแบบนี้ก็ได้เห็นไหมครับยังมีนะฮะยังมีเรียกว่ายังมี รอยติดอยู่นิดนึงนี่เห็นไหมฮะเป็นแหลมๆขึ้นมาอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเลข4ตัวจริงเนี่ยนะฮะตรงนี้จะเป็นจุดนะฮะเหมือนว่าเลข4ขั้นนะครับนี่เป็นแบบเตลิดขึ้นไปเลยนะครับเนี่ยฮะแบบนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นของที่ลอกเลียนแบบหรืออาจจะเป็นของชำรุดนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะครับเป็นเหรียญที่ชำรุดนั่นเองนะครับจึงไม่รับซื้อนะครับถ้าเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็สังเกตดูจุดที่ผมชี้สักครู่นี้นะครับให้สังเกตดูก่อนนะครับถ้าครบจุดแล้วก็ตรงนี้เป็น 2540 สภาพเก่าๆแบบนี้ผมก็ซื้อนะครับยินดีรับซื้อสภาพขนาดนี้ประมาณ 4,000 บาทนะครับถ้าเป็นสภาพใหม่ๆ 8,000 บาทนะครับถ้าใครพบเจอแล้วนะครับที่เป็นปี 2540 แต่ยังไม่มั่นใจว่าเป็นของแท้หรือของลอกเลียนแบบหรือมีการทำอะไรมาหรือเปล่านะครับอยากศึกษาหาความรู้นะครับพูดคุยเป็นเพื่อนกันขออนุญาตขึ้น QR code ให้ครับ นี่เป็น QR code ของช่อง Siam Channel นะครับมีด้วยกัน2ลายด้วยกันอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับเพื่อนๆนะครับแอดเนี่ยจำเป็นนะครับถ้าไม่มีแอดด้านหน้านี้นะครับจะติดต่อเราไม่ได้นั่นเองครับเกิดว่าเพื่อนๆมีสิ่งไหนอยากจะมาขายหรือจะมาสอบถามก็นะฮะสามารถแอดแล้วส่งไลน์มาให้เราดูได้นะครับมาประเมินราคากันได้ครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเรานะครับแล้วก็นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับเห็นดีมีประโยชน์ในคลิปนี้นะครับขอความกรุณานะครับกดถูกใจเพื่อมอบเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆเอาไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ